อ๋อนี่แผนที่บ้านใช่ไหมเนี่ยเออ
ใช่แล้ว
อ๋อนี่ไงมันบอกอยู่ใช่ไหมเนี่ยตรงไหนเปิดได้ตรงไหนเปิดไม่ได้เนี่ยใช่ไหม
อ๋อ
เออตรงไหนเปิดได้ตรงไหนเปิดไม่ได้นี่ไง
อ๋อหน้าต่างทางซ้ายเรา
นี่ อันนี้มันอะไรนะตรงไหนนะไอ้ที่เข้าได้เนี่ย
สีเขียวอ่ะเส้นสีเขียวข้างบนอ่ะ มันจะอยู่หน้าประตูข้าง
เดี๋ยวอันนี้พี่ไม่รู้อ่ะเดี๋ยววิ่งอาจจะต้องเก็บกุญแจไปเปิดนะเดี๋ยวลองลองดูแล้วกัน
ๆไหนว่าเพจคีอยู่ไหน
แล้วแล้วทำไมลุงช้าจังเนี่ย
สงสัยตั้งค่าเยอะ
เอามาแล้วมาแล้ว
เออฮัลโหลฮัลโหล
ผมมาคนเดียวตลอดเลย <laughs> อ่ะเอ้ยเราบอกก่อนถ้าสมมติว่าใคร อ่ะสมมติว่าใครคิดว่าตัวเองว่าไม่ค่อยมีประโยชน์แล้วอ่ะแบบค่า sanity ก็น้อยอะไรเงี้ยหรือแบบว่าเพื่อนทำงานกันเยอะแล้วอ่ะให้ให้กลับมาที่นี่แหละแล้วมาคอยดูกล้องแล้วก็ดูพวกเนี่ยดูพวกเนี้ย
จะรู้ได้ไงว่าว่าค่า
ดูจอพวกนี้แหละ
security น้อยหรือเยอะเนี่ย
ก็วิ่งต้องวิ่งมาดูอ่ะค่า sanity เยอะหรือน้อยแต่มันสังเกตง่ายๆว่าถ้าสมมติว่ามันจะมีผีบางตัวที่ถ้าเกิดว่าเราค่า sanity น้อยอ่ะผีมันจะเล็งคนนั้นไว้ก่อน เล็งค่า sanity ให้น้อยที่สุด แล้วไอ้ค่า
อ๋อ
sanity อ่ะถ้าสมมุติว่าเราไปอยู่ที่ที่มีแสงสว่างเยอะอ่ะค่า
อ๋อ
sanity จะลดช้าลง ก็คือค่าสตินั่นแหละ sanity อ่ะ
อ๋อ
อ่ะอันนี้ total activity ก็เราจะมาดูว่าว่าแบบผีมันล่าก็คือแต้มมันจะขึ้นสิบตลอดถ้าเกิดว่าผีออกล่านะ
โอเคโอเค
ผีออกล่ามันจะขึ้นสิบตลอดก็ก็ถ้าเกิดว่าสมมติว่าเรา สมมติว่าเราว่างแล้วอืมกลับมาดูสักคนนึงแล้วก็เออมาเช็คกันว่าผีไอ้นี่หรือเปล่าถ้าผีดุก็เรียกเพื่อนกลับมาก็ได้ ค่อยวอเรียกก็ได้
ผีดุผีดุ ผีดุ
<laughs> ไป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 
แล้วลงกูต้องเอาอะไรไปบ้างเนี่ย
มันพกได้เยอะกว่านั้นนะกดกดเก็บมาเยอะๆหน่อยก็ได้ แล้วเลื่อนเมาส์หรือกดตัว คิว สลับเอา
โอเคโอเค งั้นกูพกสมุดแล้วกัน
อ่าสมุดก็รอไปวางเนาะไอ้กล้องผมผมใช้เป็นแล้วมันต้องออกไปข้างนอกก่อนมันถึงจะใช้ได้
กล้องวิดีโอมึงถือเหรอถือเหรอ
กล้องผมใช้เป็นอยู่ ใช่ใช่ใช่แล้วก็แล้วใครเอาไอ้นี่ไปเนี่ยวอสื่อสารเนี่ย
ผมเอากล้องถ่ายรูปไป
ใช้ได้อยู่แล้วไม่ใช่เนี่ยมันใช้ได้อยู่แล้วนี่วอลสื่อสารอะ
ใช่ใช่
อ๋อ
แต่ว่าอันนี้มันต้องเอาไปคุยกับผีไงเครื่องวิทยุ
อ่ะอันอันนี้เอาไปคุยกับผีเราไปคุยกับผีอย่างเดียว
ไม่คุย
ไง
กับข้าวครับกับข้าวกับข้าวกับข้าวครับกับข้าว
กับผี ส้มโอโลยี่ห้าสองโลห้าสิบสามโลเจ็ดสิบห้าสี่โลร้อย
หมาแหลกคุกคุกแลกหมาครับผม
หอยลายหอยแครงหอยแมงภู่
ปลาทูนั่งไม่ขอบโอ้ยบ้านนี้สวย
เอาพี่บ้านใหม่ปะ
ไม่มีใครไม่มีใครเอาสมุดไปเลยเหรอ
เออ
กลัวไปกลัวไปกลัวไป
อย่าลืมนะถ้าสมมติว่าผีมันผีมันเริ่มออกอาการน่ะเราไอ้นี่ได้นะเราสามารถกดเอ่อ เราเราไม่ต้องกดอะไรเลยก็ได้แล้วเราก็เงียบไว้
เดี๋ยวพี่
แล้วอย่าไปอย่าไปพูดอัดไมค์แล้วกัน เอ้ยถ้าถ้าเรา stick มากไปอ่ะผีบางตัวมันอาจจะผีบางตัวมันอาจจะไม่นี่นะมันอาจจะไม่แบบไม่แสดงอิทธิฤทธิ์อะไรเลยก็ได้นะบางทีอาจจะต้องแยกกันไปให้แบบให้มีบางคนโดนนะ
เฮ้ยพี่ส่วนส่วน
กูว่ามึงได้
ส่วนส่วนเป้าหมายพี่เป้าหมายก็อย่าให้ผี ไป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 รู้ให้ได้ว่าผีประเภทไหนแล้วก็ห้ามสุขภาพห้ามต่ำกว่ายี่สิบห้า ห้ามขี้กลัวเกินยี่สิบห้า
ใช่
แล้วก็ให้สมาชิกในทีมเป็นพยานเหมือนเดิมว่ามีผี
ใช่ใช่ใช่
อันที่อันสุดท้ายเป็นให้ผีให้
ก็ต้องมีแหละก็ต้องมีสมาชิกหนึ่งคนนะไว้คอยดูคอยอยู่
ให้ ใช่ใช่มันบอกว่าไอ้เป้าหมายที่สี่บอกว่าให้ผีเป่าเทียนให้ดับ
ไปไปไปอีตื่นเต้น <laughs> เนี่ยเอาแล้วไม่มีใครคุยกับผีเลยเลย
พี่แชมป์จิตสัมผัส
มึงอ่ะมึงเลยมึงเลยบิ๊กมึงเลยไว้มึงเลย
ผมออกผมออกเสียงไม่ชัด ผมออก
ไม่ต้องมาพูด
อ่ะงั้น
ไม่ต้องมาพูด
งั้นก็งั้นหนึ่งคนเอากล้องไปแล้วเดี๋ยวกูคุยกับผีเองแล้วผีล่อคุยแล้วบ้างเนี่ย ก็กล้องอ่ะเดี๋ยวเนี่ยพอละพอเราวางเออลอง
โอเคได้ได้
พอเวลาใช้ใช่ไหมพอไปข้างนอกปุ๊บกล้องมันจะเปิดพอเราเปิดปุ๊บใช่ไหมเราวาง
อ่า
เราเราดูก่อนว่าไฟกล้องมันสีอะไรถ้าไฟกล้องมันสีเขียวเรากดวางได้
อ๋อแล้วทำยังไงไอ้เป็นสีเขียวอ่ะ
ก็ก็หาจุดวางให้ได้แค่นั้นเอง
โอเคโอเคโอเค อ่ะกูใช้กล้องเอง มึง drop กล้องมาสิ อ๋ออ๋อ drop แล้วดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ผีชื่ออะไรนะ
คาเรนสลานาดา
คาเรนกราเซีย ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
โอ้โห เอ้ยกูเก็บกุญแจมากดอะไรเปิดประตูวะ
กด E ซะเลย
ซ้ายคลิกซ้าย
ฮัลโหลพี่โคตรมืดเลย
Stick together bro
เออกูจะติ๊กกับมึงอยู่แน่นอน
เปิดยังไงล่ะจ๊ะ
กดกดคลิกซ้าย อุ้ยชิตแมม
โอ้โห เอียงมาดิ
อ๋อถ้าใครถือกล้องวิดีโอมันเปิดให้ภาพขาวดำได้นี่หว่าอู้ อู้
โอ้ตรงนี้มีชั้นล่าง
เออ basement มา basement
โอ้โห
พี่ป๋องผมไม่ไหวแล้วครับ พี่ป๋อง
หูอื้อไปหมดเลยว่ะพี่
โอ้ไม่ได้ครับไม่ได้ครับคุณแชมป์
ไม่ได้ครับ
ลองลองไปยืนลองไปยืนตรงบันไดแล้วพูดออกมาสิ
เฮ้ยบิ๊กจับหน่อยดิ
ลองเรียกลองเรียกเขาออกมาท้าทายเขาหน่อย ขึ้นบันไดมาขึ้นบันไดมา
โอเคโอเค
บิ๊กต้องเอาเออบิ๊กต้องเอาไฟฉายอันนั้นมาส่องอ่ะส่องหารอยรอยมือก่อนว่ามีไหมถ้าไม่มีนี่ลำบากนะเพราะผีผีหายากมากเลยตัวเนี้ย
รอยมือจะเป็นสีเขียวนะคุณบิ๊กครับ
กำลังหา เปิดไฟได้ไหม
ผมไม่มีเลยอ่ะไม่มีแบบไม่มีสัญญาณของผีเลยอ่ะบิ๊กต้องส่องทุกช่องแล้วแหละอุปกรณ์นี้ไม่ใช้ไม่ได้อะ โยนทิ้งนะ
พี่มันมันมืดอะต้องนำไปด้วย
อ่ามันมันมันต้องมันต้องส่องในที่มืดถ้าส่องถ้าส่องในที่มืดไอ้ถ้าไม่ส่องในที่มืดจะไม่เจอ มันจะเจอยาก
ผมส่องตั้งกระจกแล้วห้องนี้ไม่มี อย่าตกบ้านก็พอพี่
อะไรกันตกว่างวะ
ฮัจจัจจัจจัจ
จะรอกูรอไม่มีทางรอไอ้เปรย์เลย
อ่าไอ้ผีตัวนี้มันไม่มันไม่เนี่ยมัน
นี่นี่เจอแล้ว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 
โอ้ยนี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว
เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บ พี่ พี่ ผมเอากล้องถ่ายรูปมาต้อง
อ่าได้ได้ fingerprint ละได้ fingerprint
ต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวบันทึกเป็น fingerprint ไปละ
ต้องมีคนถ่ายรูปด้วยผมจะเอาโยนกล้องให้
อ่าต้องถ่ายรูปผีให้ได้อ่ะ เหลืออะไรอ่ะตอนนี้ตอนนี้จะคุยกับผีแล้วนะ
ต่อ
ตกลงผีชื่ออะไรนะ
กาเซียอะไรนะ
คาเลนคาเลนคาเลน
คาเรน
คาเลนกาลิกกาลิกนั้นกระเทียมไม่ใช่คาเลนคาเลนกระเทียมไอ้เหี้ย
คาเรนกาเซีย
ต้องไปห้องใหม่ห้องใหม่ถ้าไม่มีไปเรื่อยๆเดินเรื่อย
ต้องกด V หรือเปล่าเหมือนกูจำได้มันต้องกด V พูดนะ
Hello
เค บี พูดอะ
Karen Garcia Are you here? Give me a sign. ไม่มีอ่ะ ไอ้นี่แน่เลย ถ้าให้เดานะ คิดว่าผี คิดว่าผีน่าจะเป็นเอ่อ มันจะมีผีอยู่ตัวหนึ่งที่
ใครใครใครปิดประตูเมื่อกี้นะใครเปิดปิดประตูอ่ะ
มันกดตัวไหนอะพี่เปิดปิดอะ
ไม่ไม่ไม่
พี่คออะไรคอเลย
ผมได้ยินบ้างไหนไม่ได้เสียงปิดประตูอ่ะปกแป๊กปกแป๊กอ่ะ
คอเลย คอเลยพี่คอเลย เรียกชื่อมัน
คาเรนกาเซีย
เฮ้ยกูนี่กูพูดตรงปะ ห้านาทีแล้วนะทีแล้วนะ
เริ่มดุแล้วนะทั้งนั้นอะ คาเรนกาเซีย ฮัลโหล
สำเนียงหรือเปล่าพี่สำเนียงหรือเปล่า acting หน่อยสำเนียง
สำเนียงสำเนียงนี่มันก็ต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเลย <laughs> มึงกดตวีได้กูฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยเนี่ยเอาอยู่ไกลๆแล้วค่อยกดแล้วกัน
เออ
<laughs>
สติ๊กกลับกันไปที่รถก่อนไหม
ใช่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 
เออสติ๊กกลับไปที่รถก่อนไป
ต่างลงตรง
ฮัลโหลโจ
<laughs> ไอ้สัส
ฉันนั่งหรือเปล่าเออแล้วพี่แชมป์ลองวางกล้องสักหนึ่งห้องได้ไหมเพราะเมื่อกี้เจอรอยใช่ไหมเจอรอยมือใช่ไหมเออวางวางห้องนี้วางห้องนี้วางห้องนี้ถ้างั้นวางห้องนี้
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่ เอองั้นรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
วางห้องนี้ถ้างั้นอะ ลองเลือกมุมดีๆเอาสักตรงนี้ก็ได้เนี่ยตรงไอ้นาฬิกาเนี่ยตรงเรื่องนี้ ไฟก็เป็นสีเขียวก่อนนะ
ทำไงเป็นสีเขียววะ
อ้าว พี่ดอกมาก็ได้เดี๋ยวผมใช้เองก็ได้ไม่เป็นไร อ่ะอยู่ไหนวะ
นี่นี่นี่
นี่ไง
วางลงที่นอนอะ
กูลองวางสมุดลงที่นอนดีกว่า
อ่ะลองลองลองวางสมุดดูไหม
วางไม่ได้อะ วางไว้กับพื้นแล้วกัน
วางลงพื้นกดตัวไหนนะ
เฮียมันกด F อ่ะอ่ะได้ วางได้แล้ววางได้แล้ว
วางลงพื้นกดตัวไหนนะ
เฮ้ย
ไม่ไม่พี่พี่วางลงมันจะทำงานเนี่ย
ไม่มันมันกล้องกล้องมันต้องวางไม่เหมือนไม่เหมือนเพื่อน
ไม่ใช่
เอาพี่
เมื่อกี้เนี้ยมึงไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์เหรอ
ได้ยินได้ยิน
ได้ยิน
ก็แสดงว่าผีอยู่ห้องนี้แหละนั่นงั้นอ่ะ
พี่พี่วางสมุดโน้ตไว้นี่
กูวางไปแล้วในตรงตีนมึงเนี่ย เฮ้ย กูได้ยินเสียงกูได้ยินเสียงกูได้ยินเสียงไอ้กูกูขอยืมกล้องหน่อยกูต้องใช้กล้องกล้องวิดีโอกูมองพื้นไม่เห็นเลย กูมองแล้วไม่เห็นเลยตอนนี้ มาแล้วมาแล้วเสียงมาแล้วไอ้เหี้ยเสียงมาแล้วหัวใจกูเต้นดึบดับมากเลย
ออกออกจากตรงนั้นออกจากตรงนั้น ไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มความท้าทาย
พี่พี่แชมป์จะ พี่แชมป์จะ
เดี๋ยวเพิ่มความท้าทายให้เดี๋ยวเพิ่มความท้าทายให้
พี่แชมป์จะถอดหูฟังดิ
ฮะ
อย่าถอดหูฟัง
ถอดกูไม่ได้ถอดกูไม่ได้ถอด
ผมเล็งกล้องมาอยู่พี่
ไอ้เหี้ยแม่งแม่งทำเพลงเว้ยแม่งทำเพลงเว้ยคาเลนคาเลนลูก
คอหน่อย
ฮาเรนกาเซีย
มันมันเดินผ่านหรือเปล่า
ไม่ไม่มี
ไอ้เหี้ยประเด็นประเด็นคือมึงมึงให้กู drop อะไรหมดเลยที่มันเป็นแสงไงมันเลยทำให้กูค่า activity เหลือน้อย
ไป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  ถ้างั้น
เฮ้ยไม่ต้องไปแล้วมึงมึงมึงรอกูเลยมึงค่อยๆตามตามมึงกูไม่มีไฟฉายตอนนี้กูมองอะไรไม่เห็น กูมองอะไรไม่เห็น
ใจเย็นพี่
ไปก่อนไปก่อนไปก่อนถ้างั้นเราเราเราไอ้นี่เราไม่รู้จริงๆตอนเนี้ยผีผีเดายากมาก
อ่ะไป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 
เมื่อกี้ผมเกือบทิ้งพี่แล้ว
ฮัลโหล
กูไป กูไปแล้วกูไปแล้วโชคดีนะทุกคน
โคตรน่ากลัวเลย
เดี๋ยวดูค่า activity กูดิ โอ้กูเหลือยี่สิบแปดเลยล่ะ
<laughs> เออสรุปเราไม่รู้อะไรเลยอ่ะ เออแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ตัวละคร
นี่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 ภารกิจพี่ภารกิจ
มีตัวละครหายใจตัวละครหายใจเป็นไอบ้างไหม
ภารกิจ เป็นพี่
เป็นไอใช่ไหมจะได้ใส่ว่าเป็นอุณหภูมิ
ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็
หัวใจเต้นแรงหัวใจเต้นแรง
มีอะไรอีกอะ ไม่ไม่หัวใจเต้นแรงมันเป็นตอนที่จะเจอผี
เนาะ
โอ้โหสรุปไม่ได้อ่ะ อ่ะเดี๋ยวสรุปให้แล้วกัน ลองดู
เผื่อฟุก โคตรน่ากลัวเลยพี่ยมพี่แชมป์กรี๊ดอ่ะ
ไปไปไปไม่รู้สึกอะไรเลยเมื่อกี้ กรีดอะไรกันครับ เอ้าไม่ถูก
โอ้ได้ตังค์มาสิบบาท
ไม่ถูกไม่ใช่เลย
เมื่อกี้เนี้ยมันทำเพลงใส่กู
ผมผมก็โดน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 พี่
มันทำเพลงใส่กู
ไม่โดนไม่โดนอะไรเลย
อย่างหลอนอ่ะกูพูดเลยอย่างหลอนอ่ะ
อะไรวะ
ผมวิ่งใส่เลยพี่เมื่อกี้เนี่ย
คือเจอเจอแต่รอยมือจริงๆอ่ะที่เหลือแม่งเดาไม่ได้เลยต้องรอผีมาอย่างเดียวอ่ะ
น่ากลัวชิบหายพี่แชมป์เนาะเสียงผู้หญิงร้องเพลงอะพี่
เออนะ เออมันน่ากลัวมากนะ
เสียงคางมาเลย
ใครอะไรมันทำเพลง
พวกเจ้ากลัวกันเลย
โอ้พี่
นี่กูตกใจมากเมื่อกี้เนี้ยไม่ได้เมาส์เมาส์กูสั่นอะเมาส์กูสั่นเลย
เหี้ยแล้วตอนกลางคืนด้วย
ใจดีสู้เสือใจใจดีสู้เสือดิ
เฮ้ย
ไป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 เปลี่ยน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 ดันเปลี่ยนดัน
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ไม่ไม่ไม่ใช่เปลี่ยนเกมนะ